สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นมินิบันอูมามิแก้มแดงนะคะสามชิ้น แล้วก็เป็น มินิบันอูมามินะคะ แบบสีเหลือง แล้วก็มินิบันกูเดทามะค่ะ ซาลาเปานะคะซาลาเปาย่างนะสองชิ้น ปังหน้าแมวนะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช็อกบอลนะคะ อีกสองชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องตัวสงขลานะคะ ก็นี่ค่ะจะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะของแท้นะ หนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นเป็ดนะคะ หัวเห็ด อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสับปะรดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นมันฝรั่งสีนะคะสองชิ้นนะ แล้วก็หัวเห็ดนะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะเป็นนี่นะตัวในวันพีซนะคะ สองชิ้นนี่เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นชื่อลายนะ สั่งไปเป็นนี่ค่ะกระเป๋าดินสอนะคะ แบบสองซิปนะลายเอเลี่ยนนะคะ หนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น ขนมปังอบนะคะหนึ่งชิ้น มันฝรั่งสีนะคะบรอกโคลี่แล้วก็เป็นซาลาเปาย่างนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้น มันฝรั่งสีนะคะ แล้วก็เป็นส้มนะเป็นแบบไซส์เล็กนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นปังปอนหน้าซานิโอนะคะ เป็นหน้าชินามอน มันฝรั่งสีนะคะ ปังเนยสด แล้วก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นแบบไซส์เล็ก หัวเห็ดนะคะ แล้วก็มีเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นคิตตี้ห่วงยางนะคะ ของแท้นะ หนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็โบคิตตี้นะคะ หนึ่งชิ้น มินิบันอูมามินะคะ สีเหลือง แล้วก็อันนี้จะเป็นช็อกบอลนะ แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจสับปะรดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะหัวหอมอีลิกนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสับปะรดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นนี่ค่ะ หัวหอมของอีลิกเหมือนกันนะคะ หนึ่งชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจข้าวโพดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นปังปอนนะคะ คาบินะหนึ่งชิ้น ขนมปังอบนะคะ แล้วก็เป็นจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็นี่นะจะเป็น มินิบันนะคะ หน้าอูมามินะคะ แก้มแดง หน้ากูเดทามะ แล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นมันฝรั่งสีค่ะหนึ่งชิ้น ส้มนะคะไซส์เล็ก แฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะไซส์ medium แล้วก็ซาลาเปากูเดทามะนะคะ ปังเนยสดนะคะ ลูกชิ้นคิตตี้ อันนี้นะคะจะเป็นฝรั่งนะคะ แอปเปิลค่ะเป็นแบบไซส์เล็ก แล้วก็จะมีเป็นพวกมินินะคะ แบบแรกนะจะเป็นปังแผ่นนะคะ เป็นแบบแนวนอนนะ แนวนอน แล้วก็มีเป็นแบบแนวตั้งนี่นะคะ แนวตั้ง นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นโดนัทพันธลิงนะคะ บันเหลืองนะคะ เป็นพวกหน้ากูเดทามะนะคะ กับหน้าอูมามินะ นี่ค่ะประมาณนี้เลย ปังหน้าแมวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช็อกบอลนี่ค่ะ ช็อกบอลนะ แล้วก็นี้ อูมามิแก้มแดงนะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปาย่างนะ อันนี้จะมีเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่นะคะ กับพวงกุญแจแครอทนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบสี่ คนมากๆเลยนะคะ